ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับ ทุกทุกท่านละอยู่กับบ่าวมีและชออีสานบ้านกูเองเด้อพี่น้องเด้อ อืม เอา อ่าแวบๆเป็นว่าพี่น้องเอาตามคำสัญญาคำบอกคำก้าวนั่นล่ะหายหน้ากันไปอ่า โดนเติบอยู่เนาะพี่น้องเนาะกับอ่า สองปอน้องสองปอเฮาไปเที่ยวกรุงเทพกรุงไทยกลับมาสิเป็นหน้าตาอย่างไรสิเปิ้นเวินฮื้อสิขี้ไล่กลัวเก่าพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องผม แวบ จ้าเอ เพื่อนสวัสดีค่ะ ลูกป้านาอาพี่พี่น้องๆเฮาสันตัว
อาพี่พี่น้อง
น้องปอยเนาะครับเนาะเป็นจังไดพี่น้อง
พี่หาน้องปอยแม่นบ่
พูนน่ะกลับไปมาเรียนวิชาเด้พี่น้อง ไปเรียนวิชามาบ่มีอาย
ไปไปเรียนที่เขาเรียงสั่น
ไปเฮ็ดงานอีหยัง
อันเป็น เกี่ยวกับบริการ
รับจอบอยู่หน้าปากซอย
พนักงานแบบบริการลูกค้าค่ะ
ครับอยู่ไสล่ะลูก
อยู่สยามพารากอน
จ้าเงินเดือนเดือนละ สามพันห้าร้อย
ตอนนี้ปีใหม่แล้วโบนัสออกแล้วก็ยังสามพันหา
ก็ยังสามารถให้เก่า
<laughs> ก็ยังสามพันห้าร้อยเก้าอ่ะปูเสียงเหมือนเดิมเหมือนเก่าพี่น้องผมบ้ามีเคยบอกแล้วนะครับเนาะทีมงานเฮาบ่มีคำว่าแตกสลายกันพี่น้องอยู่ที่ว่าสายเลี้ยวขวางเฮาสิพอกันบ่เนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ปูเสียง
ครับ
อ่าคนเดิมอีกผู้หนึงพี่น้องผมอีกปอหนึงเดี๋ยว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 โอ้ยเสียเพิ่นน่ะพี่น้องอุ้ยตายจ้า ไปแจ้งได้พี่น้องอันนี้น้องเปรี้ยวเฮาเนาะครับเนาะส่วนสมาชิกท่านใด เอฟ ซี ท่านใดที่อยากถามถึงน้องสองปอนี่ก็ทักทายกันเข้ามาได้พี่น้องผมมามีเพียงแต่บ่ได้ถ่ายทอดสดสื่อเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ลูกเจ้าของมาคือผู้ดีแท้นอจังใดนอนี่นอ
ผู้ดีได้พอ
ผู้ดีได้พอเนาะครับเนาะบ่าวมีตะกี้เข้ากับว่าเอ้ยบ่าวสาพี่น้องในยโสธรนี่ ไม่สิธรรมดาคันที่ว่าผู้ดีคือแม่กับพุ่นนะ เจรัชนีเฮาก็ได้ อะ ไหนไหนแกไหนไหนแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้องปอยกับผู้ดีน้องเปรี้ยวกับผู้ดีสิมีเงินไปเที่ยวตลาดจักบาทบาทที่เนี่ยเอ้า
เบิร์ค่ะ
<laughs> ครับ
เลสีเสียบ
เหลือสี่สิบบาท
ครับ บ้ามีบ่อยากบอกพี่น้อง เหมารถมาแตยโส ดีคันเหมามาแตกรุงเทพได้มาเอาค่ารถบ้านแล้วพี่น้องเหมารถมาสามร้อยห้าสิบเนาะครับเนาะจากยโสมาเอาค่ารถบ้านพี่น้องผม บ่อยากพาก คำคูณคือหยังนี่ตัวพี่น้องคำคูณคำคูณเดี๋ยวนี้ เอาไปไผสิเป็นผู้อ่านำเที่ยวนำเลาะตลาดน้องสองปอเฮานี่
อ่ะสมทบทุนให้บ้างมี
เอา
สี่สิบบาท
ให้บ้ามีเท่าไหร่ก่อนให้บ้ามี
พอกันแล้วก็ตอม
สี่สิบบาทอ่ะ
ต้องเปรียวกับสี่สิบ
มีค่าซ้ำสี่สิบบาทพี่น้องไปเที่ยวมาเครื่องปี
เปรียว
ไป น้องเปรี้ยวยาง
ตามคนสวยมาค่ะ
ตามคนสวยไปค่ะว่าสันไปยังไงพี่น้องอ่าใส่กระทัดรัดใกล้พามาพี่น้องผมอย่าไปคิดไร <laughs> อ่ะไปให้น้องเปรี้ยวพาชมตลาดอ่าจุดประสงค์หลักกะบ่ได้มีหยังดอกพี่น้องบ้ามีสิพาเอ่อพาเลาะพาชมตลาด อ่าคลองถม ทางยโสพี่พี่น้องผมไปไปลุยกันพี่น้องผม คิดว่าสี่สิบบาทจะได้อย่างเนาะน้องเปียวเฮานี่
สี่สิบบาทในตำปลาคนนึง
ตำป้าโคกเดียว
ตั้งตำปลาไหวลืม
เออ อุ้ยตายพี่น้อง
จะไปซื้อผักมาใส่ยำปูมา
โอ้ยซื้อผักมาใส่ยำปูมา
คุณนายปอ
ปึ๊บปั๊บนี่ปะยางเลาะบาทที่นี่ ได้อย่างเนาะ
แปดสิบบาทอะ
ครับทุนแปดสิบบาทพี่น้องผมพอกับเจ้าของเป็ดลูกเครื่องแล้วพี่น้องคุณบูติก เฮ้เอ้าไปได้จักจันมาแต่ใส่บาทนี่อุ้ยตายจักจันพี่น้องเศร้าบาทปานได้ฟรี จักบาท จักบาท สี่สิบบาทโอ้ก็ได้หลายอยู่ตัวเหรอ
ไปก่อน จักบาท
พอซื้ออยู่ดิ
มาเดือนหนึ่งเหรอ ฮะ เอามองจักบาท จักบาท ห้าสิบ
โลห้าสิบบาท
อะไรเข้าฝันอ่ะมาเนี่ยฮะ
ครับพี่น้องผมคึกคืนพี่น้องคึกคืนตลาดมีห่อนงัวมาขายพี่น้องผมตลาดบ้านเฮาว่าธรรมดาครับเออคว้างถมเฮาก็ได้งัวเป็นตัวก็ขาย ไปไปย่างเลาะเดี๋ยวว่าเฮาจังไปอ่า ไปแซ่บไปนัวน้ำกันเนาะครับเนาะบักขามหวาน น้ำเป็นแก้วเนาะครับ เอา สี่สิบบาทสิได้หยังล่ะ พูดแล้วครับน้องน้องเฉลิมพงษ์เฮากับซีโบยซีเบอยู่พุ่นเนาะครับเนาะเป็นอ่าเป็นอาการจิตร้อนๆบัดนึงล่ะพี่น้องเอ้ย ครับหนีจากหนีจากที่หกได้นี่เป็นหอหาวบัดหนึ่งเด้ผู้ลงคนนี่เอาไป ครับผม ว้ายไปได้หนูมาแต่ไสนี่พี่น้องผม วิตายว่ายเกลียด บ้ามีไปอ่า คู่มือคู่มือสิบ
อย่าส่งไปลูกไส้ใหญ่เบิ่งในเด้อ
ครับผมครับผมอ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เพิ่นกับเบิ่งก็เห็นดอกเนาะครับเนาะ
มาพี่ตั้งพี่เรียบร้อย
จักบาทละสองตัวนี่
เจ้าบอกไว้มันก็ยาโอ้ยแม่ไปตลาดบ่
โอ้สามตัวร้อย อืม
เจ้าน้อยไว้ว่าแม่ไปตลาดบ่
ถือว่าถือว่าคุ้มโอ้ครับครับครับเดี๋ยวเพิ่นกับเบิ่งเนาะครับเนาะเอาลูกหลานบ้านเฮาเจ๊หยังเอาเอาผักมาแจกบ่
บ่ค่ะเดี๋ยวไปเฮ็ด ทำบุญมื้ออื่น
อืม อืม เอาหยัง
เนี่ย
ซื้อบักนาวก่อนเลย
ใช่
ได้เงินมาซื้อบักนาวก่อนเลยพี่น้องผม สิได้บีบักนาวนี่ว่ากินกับข้าวบาทน้องเปียวเฮา
ซื้อหมกหนูใหญ่ก็ได้
อืมเอาคือว่าซื้อไปแล้วมีผู้ใดซื้อ
อยากใส่ผู้นี้เนาะ
อ๋อ
แล้วซื้อให้นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือหมกหนูเนาะคุณอ่า
ซื้อมกซื้อมกหนูให้คนหาหนู
คุณยายผ้าเฮา ซื้อหมกหนูไปให้บ้าวมีว่าซั่นย่านบ้าวมีบ่ได้กิน เป็นหมกหนูเนาะครับนี่เนาะหมกละสิบบาท โอ้ยสิบบาทมันก็ได้หลายครับอยู่แล้วเนาะคุณเนาะ ธรรมดาบ่เอาไป คันน้องปอยซื้อแล้วก็กินครับน้องปอยเนาะครับเนาะ อ่ะไปพี่น้อง ไปลุยกันเลยที่เดียวเชียวนะครับเนาะ บ้านผู้สมัครสสดีเดี๋ยวนี้นี่ละมาตั้งกรุงเทพไม่มันต้องได้ย่อมือไหวตลอดครับผม <laughs> ครับผมไป
กุลสตรีไทย
นี่ตอนนี้เอาเป็นตาอยากแต่กินพี่น้องเลย ไปไป ครับผม หมกอีหยังคุณแม่หมกกบ
หมกกบไง้
บุ ยมีแตาหมกใหญ่ๆฮะนี่อ่าเอ้ย
บ่มีดิใหญ่
โอ้ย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  ปาดดอกติ้วเฮา ดอกติ้วเฮ้ยปลาควายใหญ่บ่ โอ้ปลาควายใหญ่อยู่สาบ่ วู้ยมันใหญ่เกินมนุษย์มาหน้าเด้นี่ มันก็สองโลขึ้นแล้วนี่ ขายโลเท่าไหร่ล่ะคุณพ่อเฮา
สลันน่ะนะ
ร้อยห้าสิบ ครับมันก็ธรรมดาอยู่ธรรมดาอยู่มันตัวใหญ่มันเป็นปลาหาเองเนาะครับเนาะเป็นปลาหาเอง
มาเมหาผักหอมเปรย์ซอยแน่
มาคำเลียน หอมเปเดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆลูกหอมเปหอมเป นี่บ่ครับ นี่น่าสนใจนี่เขาเอิ้น
มะขามเทศจ้า
บักขามเทศบักขามเลียนแมนเบิดแสบแสบเนาะครับเนาะใครบ่เคยกินบักบักเว้ยบักขามเลียนบักขามเทศตัว
ก็คือเอิ้นแต่บักขามป้อม พอยิ่งมีด
แมนแมนเนี่ย
มะขามเทศจ้า
ตอนน้อยๆนี่หาขึ้นกินดีคือหยังนี่ตัวเอา
เอาหน่วยงามๆมันแน่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ไป อันนี้ครับอันนี้โอ้เนี่ย
เออ
โอ้สุดยอดตัวเนี่ย
เอาหน่วยงามๆมันทายลง้ไง
โอ ยแต่กินเนาะครับเนาะ
จ้า
เอ้ยขึ้นพ่อสมัยเป็นเด็กน้อยเดีย ขึ้นกินน้ำต้นมัน
นี่ดินี่
ต้มผักขี้เหล็ก เอาเอาไปลุยครับโอ้ยคนหลายครับ คุณพี่น้องผมผู้สาวก็ได้บักหลายเลย ครับผม แม่แจ๊กเอ้ยยิ้มหวานครับ แม่แจ๊กผู้ที่มีสายตาเซ็กซี่ ครับผมพิฆาตทุกบุรุษเนาะครับเนาะสายตาเพิ่นเนี่ย ใส่กรอก
ไส้กรอกแซ่บๆครับ
ครับผม นกย่างเฮาเนาะครับเนาะ โอ้ รางวัลที่หนึ่งกับมีเที่ยวก้อนกว่ากับวันที่ถือรางวัลที่หนึ่งน้ำเจ้านี่ละสุยปิดสุยปาดเลย ครับ
โอ้นี่หนูหนูหนู
โอ้นี่บ่นี่บ่นี่บ่ครับตำบักฮวงผู้ใดเนาะแฟนน้องเปี่ยวผู้ใดเนาะโอ้เดี๋ยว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 อันอันอันนี้อีหยังครับผม บักทั่วหยัง ทั่ว บักทั่วแปบสีม่วงพะนะพี่น้องอุ้ยตาย มาสั่งมีแนวนี้ เว้ยเกิดมาผมก็เคยพอดีนี่บ่ได้เว้าโพดบักแปบธรรมดาหน่อยๆเคยพออยู่แต่ว่าแปบแบบนี้บ่เคยพอ นี่ละเฮาก็พอนี่ แนวแปลกแนวไม่หลายอยู่เด้นี่ครับครับครับแมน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 สุดๆไปเลยเนาะครับเนาะ สุดๆกันไปเลยที่เดียว โอ้นักฟุตบอลมาตาใสนี่พี่น้อง ครับผมของเป็นตาเบิงสวยๆงามๆเยอะแยะเพียบเนาะครับเนาะ เป็นจังใดล่ะพี่น้องมันว่าสิธรรมดาปลาเจ้านี่เจ้าเก่าเจ้าเดิมยังมือสวัสดิ์อังคารก็เห็นเด้เนี่ย ครับ ไข่เป็ดเลี้ยงเป็ดจังไดก็มาได้ไข่หลายแท้ ครับปลาตองก็งามงามบัดนี้ ปลาตองไปลาบเนาะครับเนาะ ครับซื้อหอมเปรนำคุณยายตัวนี้ <coughs> ปลาดุกล้วนๆตัวครับนี่เนาะ โอ้ผู้คนเริ่มผูกพันพี่น้องผมบ่ธรรมดาเด้คนคุณน่ะ เบิ่งเอาพี่น้อง มา ตัวรอดซื้อหยังไปกิน หาเอ้ยหาเอ้ยหาเอ้ย เว้ยเว้ยเว้ยไปเฮ็ดจังไดเอาเอาพี่น้อง
เป็นไส้เอาค่ะ
เอ้ยขนาดไปโอ้ยก็มาตะวันซ้อนแท้
อยู่สวนลำไยจ้า
อยู่สวนลำไยพี่น้อง จักจัน ปาดทั่วปาดทั่วปาดทั่วเบิ่งเนี่ย เว้ยเกินตะยานมาหมานมาหลายครับแถบาด
อันเครื่องหกสิบโตค่ะสี่สิบบาท อันนี้เส้าหก
จักจันล้วนๆเด้อพี่น้องโอ้มื้อนี้พ่อหลายแนวหลายอย่างเนาะ เนาะแม่ค้าเนาะครับเนาะซบเท่าไหร่ล่ะครับนี่
ซบละเจ้า
ซบละซาว้ายจะมา
อันนี้สองเจ้าเด้อค่ะ
อันนี้สี่สิบ
จ้า
จักจันล้วนๆเลย มาตะอ่อนซ้อนแถบาดที่นี่
มันหน่อยโพดเฮ็ดสร้าง
โอ้ยว่าสิมากอดติดน้องเปรี้ยวใจตลาดหั่นนี่ไปพ้อจักจันหลุดอยู่กับจักจันบักโดนเลย
สี่สิบบาทจ้า
ผู้ใดเนาะน่ะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งก่อนน่ะโอ้ยตายคุณโดโดเนาะครับพี่น้องเนาะคุณโดโด เป็นบ่าวเราเด้นี่
พอถุงละเจ้า
ไป ไปไปไปน้ำน้ำกลน้ำดากน้องเปรี้ยวไปเรื่อยๆพี่น้องผม บังคลามก็ยังมีเนาะครับเนาะคุณแม่เนาะ
เก้าละค่ะ
ครับผม ไม่มันก็จะเริ่มหายากไปจังน้อยผู้มือนี่สตรอเบอรี่ก็มี ตลาดคลองถมบ้านเฮาบ่ธรรมดานี่สามารถมีผลไม้เมืองนาวก็ได้เนาะครับเนาะ
ขายไปเที่ยว
โอ้โห โอ้โหพี่น้องเอ้ยอยากยืมจักใบได้เนาะ <laughs> เอาไปใส่ละหันนี่น้องเปรี้ยวเฮาพี่น้องผม กลับมาพอสิ้นอยากลาบเด้เนาะบาดนี่แม่ค้าเอ้ย
โอ้อยากลาบกับมากิน
สิ้นแดงจึงเครื่องอยู่พี่น้องผม สิ้นงัวนะครับเนาะ พูดนะ กิโลเท่าไหร่ล่ะครับร้อยเศร้าอืมบ่แม่นนะพี่น้องเหยียบเหยียบถึก ครับเหยียบถึกดาวว้ายสองร้อยแปดสิบก็ถือกว่าสามร้อยอยู่ตัวละครับเนี่ย เฮ็ดจังได๋ล่ะลูกคืออยากลาบงัวแถวบ้านน้องเปียวมีบ่น้องเปียว
มี
โอ้ยอยากก็เอามาใจปั๊มคักปั๊มเนี่ยแต่เดี๋ยวจังเอาจังเอายางผ้าผ้าอ่า FC เพิ่นยางเลาะซะก่อนซะ โอ้ยแม่ค้าซีนฮะ เดี๋ยวสันตัวละยางเลาะก่อนยังกลับมาซื้อเพิ่น
ร้านหมอหมดเลย
ไป
อืมจักจันพี่น้องไปเอามาจักจังไดก็มาผลมาเหลีย
ใส่ไฟเอาค่ะได้จันพุ่นละ
โอ้
พี่เดพี่เดพี่เด
ทางจันทบุรีได้ยินว่าเป็นอ่าเป็นจักจันอ่าสวนบักลำไยติ
แม่นค่ะสวนงอสวนลำไย
จัน ร้อยกับห้าสิบนี่
อืมโอ้ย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 หน้าอ่อนซ่อนครับหน้าอ่อนซ่อนสุดๆไปเลยทีเดียว โอ้ โอ้ช่วงนี้ช่วงคนกำลังย่างเนาะ ไปใส่กับพ่อแต่ยักจันมาแต่วันส่วน ถือถุงแลนซะเป็นหยังเนาะ พูนนะเพลงก็มีดนตรีก็มีเนาะครับเนาะ บ่ธรรมดากันที่เดียวล่ะพี่น้องเอ้ย สุดๆไปเลยที่เดียวเชียวครับ โอ้ไอ สัปดาห์นี้มีแต่แนวงามๆสุดๆไปเลยเนาะครับเนาะจิ้หรีดตัวล่ะ ครับผม สุดๆไปเลยนะครับเนาะแบบดิบก็มีแบบขัวก็มีหน้าบ่สนใจแน่บ่ <laughs> ครับผม เอาสิพยายามหาตาแนวอ่าที่สมัยเป็นเด็กน้อยเฮาพบเฮาพ้อเนาะครับเนาะมันสิลืบสิลายอ่าหายไปจากบ้านเฮาบ่ได้บ่ได้พี่น้อง เฮาต้องเอามาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันเนาะครับเนาะ ใส่คุณแม่ ครับ คุณแม่ขายหยังขาดเบิดแล้วบ่เขาจะมาลัดเอาเบิดแล้วบ่แนวดีๆนั่นน่ะ
แม่จะดีไปละลูกปลารถปลาหลา
ครับ หืมปลาลดบ่
เออ
อุ้ยตาย
นั่นนั่งอยู่ละปลารถกับปลาหลา
อันตัวใหญ่ๆเขาจะเอานี่เบิดแล้วแม่นบ่ พูนน่ะเป็นจังไดนี่ปลาหลาดพี่น้องอ่าภาษากลางเกินไปหยังบ่ฮู้เด้นี่ปลากระทิงบ่ฮึ
ไม่รู้ ไม่รู้ชื่อมัน
นี่น่าสิเป็นปลากระทิงเนาะครับเนาะ คิดว่าเด้
กะสิแม่นตัว
นี่ น่าสิเป็นปลากระทิงพี่น้องของคุณแม่เฮาเองเว้าไทยชัดเจ๋วเด้คุณแม่เฮานี่ บ่ธรรมดาเนาะครับเนาะ
ก็คนเกิดอยู่คนไทยเนาะ
โอ้ครับผมครับผมนี่แหละพี่น้องเว้านัวหัวม่วนนะครับเนาะคนบ้านเฮาพี่น้องผม ไปพี่น้องบาทเอาไปใส่ละหันนี่น้องเปียวเข้าไปใส่พี่น้องโอ้น้องเปียวอยู่พี่นี่เองคือตามหลักคันตลาดมันต้องเป็นแผงแนวนี้นะพี่น้องเนาะขึ้นว่า street market เนาะครับเนาะแบบนี้นี่สิดีพบพ่อบรรยากาศเก่าๆกับคุณพ่อคุณแม่เฮามันกับมวนกับซืนสันตัวล่ะฮะเบิ่งตัวเบิ่งเบิ่งเบิ่งโว้ยลูกหลานเขาอ่อนซ้อนคือหยังนี่คุณแม่ครับเขาพ่อแบบนี้เขาอดใจบ่ได้เด้ครับอุ้ยผู้สาวคือหลายแต่พี่น้องผมป้าตีโทผู้สาวก็หลายผู้บ่าวก็หลายบาทที่พี่น้องมันบ่แม่นแต่ผู้สาวเด้เดี๋ยวนี้นะครับเนาะมีแต่ผู้บ่าวทหารตัวครับแม่นบ่เนี่ย
โอ้แม่
ไปพี่น้องผมโอ้ยเต็มอิ่มกันไปเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เต็มอิ่มกันไปเลยทีเดียวละครับทางอ่าฝากทางพารากอนเบิ่งในเด้อพี่น้องเด้อสยามพารากอนเฮาฮะ
เขาเขาดำเพิ่นสิขายจักบาท
ครับ ฮะ
เขาดำอยากกินหนึ่งเขาดำ
บ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถามมึงทีละเอาบ่มีสมบ่เอาอ่าคุณพี่ข้าวเหนียวดำเฮาขายจังไดครับข้าวเหนียวดำบ่คือข้าวหยังโอไลเบอรี่บ่
ถุงละสี่สิบบาท
สี่สิบบาทเด้
ย่อถุงหนึ่ง
เอาถุงหนึ่งครับเอาน้องเปรี้ยวเฮาอยากกินข้าวไล่เบอรี่อืมต้องจัดพี่น้องต้องจัดเนาะครับเนาะอยากกินว่าสั่นเอาลุย
เกินแล้วนะคะแปดสิบบาทพอ
งบเกินแล้วบ้ามีบ่ทันได้อีหยังเลยน้องเปรี้ยวบอกว่าเกินงบสรุปเอาเงินแปดสิบบาทซื้อให้เจ้าของโอ้ยเฉียดอีโมพี่น้องเลยหาเอ้ยซบละห้าสิบบาทเนาะครับเนาะเฉียดอีโมเฮาครับผมโอ้แนวแนวเด็กน้อยเรียนเฮาก็มีเนาะพี่น้องเนาะบ่ธรรมดาบ่ธรรมดาครับพี่น้องผมป๋าพี่น้องแม่ค้าขายชิ้นมาผู้ดีครับแท้เดี๋ยวยังมาเอาสิถามไอ้เตี้ยก่อนไอ้เตี้ยกินก็มาซื้อเอาเลยครับผมสมพักเสียนแมนสมพักเสียน
เตี๋ยไปใส่ละ
เตี้ยอยู่หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้ามีโทรไปถามอันนี้ก็หนังเนาะครับเนาะหนังงัวหนังอ่านี่เฮาล่ะครับไปจี้แมนครับผมอันนี้เพิ่นเป็นเขียดน้อยเด้พี่น้องบาทนี้ร้อยปีซี่ซาสิมาพ้อกันทีนึงเพราะว่ามันหายากเนาะครับเนาะเขียดน้อยนี่ครับเขียดน้อยหายากบ่คือเขียดจ้าเด้เป็นเขียดที่ไต่ยากเติบเนาะพี่น้องเนาะเขียดน้อยเฮา
ก็ได้จักจันนั่นแน่นั่นบ้าน
ครับท้ายแล้วครับจักจันเฮาได้ยังแน่ล่ะคุณแม่แม่นอยู่มันไปเอาจังไดก็มันคือได้ครับเก่งเหรอ
มกเวลามกไก่มกกบกบก็ไม่ แกงหอย
ครับผม
นี่ผมพัก
สมผักแกงหอยกล้วยบวชซี่
ศูนย์ใกล้บ้าน
ขุนใกล้บ้านก็มีมีหอดผู้มีหอดบักอา
ถาม ถาม
ครับผมโอ้ยขออภัยหลายๆครับผมเจออดดีสีประจวบเฮาไปจังใดเนาะครับเนาะย้ายไปพุ่นกับมาพี่คือเก่าเหมือนเดิมครับผมเพิ่นบอกว่าขอบอกว่านี่เป็นที่เด็ดที่เด็ดอ่าของร้านเลยเด้อพี่น้องเด้อสวมงัวโอ้ยมื้อนี้มีแต่ของสวยๆงามๆพี่น้องเลยหมายถึงปลาทูเด้อพี่น้องเด้อหมายถึงปลาทูเฮาเจสมผิดบอกมานี่เดียวนี่ว่าซั่นสิปั้นให้เบิ่งว่าซั่นปั้นอีหลีพี่น้องปั้นหยังหั่น
ปัดโกโก้
บ่นึกว่าปั้นน้ำพริกกะปิบ่แม่นเนาะครับเนาะเป็นน้ำปั้นครับร้านเพิ่นขายน้ำปั้นทุกชนิดตัวนี้บัดใดแท้
ตายละเที่ยงบาท
ครับผมแม่นครับพี่น้องผมไปใส่ละน้องเปรี้ยวครับผมสวัสดีครับผู้สาวงามเด้พี่น้องเฮามีแต่สิ่งสวยๆงามเนาะครับเนาะช่องเฮานี่เอาลงไปปั๊บนี่ผู้คนต้องก้าวขานเลยผู้สาวก็งามผู้บ่าวก็งามพี่น้องเลย
พี่น้องพี่น้อง
ครับผมเขาเชียบมื้อนี้แม่นคือว่าพี่ทุยเพิ่นไปฮอดบ่ออ่าทางอ่าป้าติ้วพุ่นบ่มื้อนี้เพิ่นไปตกปลาเพิ่นว่าสุดๆไปเลยพี่น้องผมสุดๆไปเลยเนาะครับเนาะมีแต่แนวอยากแนวกินโอ้ยกินบ่หวาดบ่ไหวแล้วครับพี่น้องเอ้ยครับพี่ครับพี่น้องผมน้องเปียวเฮาบอกว่าเพียงแล้วพ่อว่าซั่นคันโดนก้อนนี่เปียวบ่มีเงินจ่ายแท้ว่าซั่นพี่น้องผมจำเป็นครับต้องกลับกันเนาะพี่น้องเนาะ
เกินงบแล้วนะเกินงบแล้วแหละ
โกนงบแล้วพะนะน้องเปียวว่าไปเอาไปสู้กันอยากกันกินพี่น้องผมกับนี่บ่ร้านเจอ่านารินทรเฮาพี่น้องผมอ่าครับผมขอบคุณครับงามบ่พอพี่น้องใจดีจ้างหาเด้น้องเปียวเฮานี่บู๊ยกับแก้มก็ดีกับข้าวก็แซ่บพี่น้องนี่สุดๆครับผมครับผมไม่อยากไม่กินกันเอาเศร้าถือเงินมาเศร้าบาทก็กินได้เนาะครับเนาะครับบ่แพงอย่างที่คิดเนาะพี่น้องเนาะมีเศร้าบาทกินได้เลย
ยี่สิบบาท
อ่าอีหยังนี่ชยาพันธุ์เนาะครับเนาะชยาพันธุ์ไก่ต้มน้ำปลาคล้องถมพี่น้อง
ถ้ากินแล้วมันอร่อยใช่ไหม
ปาดสลิดมีแต่ตัวงามๆ
เออ ตึกเขาก็มานี่ล่ะ
แม่นบ่ครับผม
เออ
เทิงตองเทิงสลิดเนาะพี่น้องเนาะบ่ธรรมดาถือว่าบ่ธรรมดา
มาตอนแรกก็เห็นหลานเขากล้วย
แม่นบ่ลูก เป็นตาแซ่บเด้นี่เพิ่นเนาะ
กินน้ำมานี้แล้วอะ
ต้องใส่อันนี้ นี่เด้
เอาแม่แซ่บ
เฉาก๊วยเออน่าสนใจตัวนี้ น่าสนใจพี่น้องผม เสี่ยปองของเฮาคนเดิมพี่น้องผมกลับมาบริการพี่กลับมาบริการน้องอีกแล้วกับปลาตบบักข้าวบาน <laughs>
ตึบ สิเบิดก่อน อุ้ยทักทายแม่
เอาย่างเกินสุดพี่น้องผมบ่ปล่อยให้เล็ดให้รอดไปเลยแม่ตาลานเดียวนะพี่น้องเนาะคันปานนี้แล้วถือว่าครบถ้วนกระบวนความแล้วพี่น้องผม สุดๆกันไปเลยเนาะครับเนาะ เอา เรียบร้อยพี่น้องคันแนวนี่ เรียบร้อยเนาะครับพี่น้องเนาะกะ ไปสรุปกันพี่น้องว่าเฮาได้หยังนะครับเนาะน้องเปียวบอกว่าสิให้เงินบ่าวมี น้องเปียวบอกว่าสิให้เงินบ่าวมีแปดสิบ บัตรที่นี่บ่แม่นเลยเอาไปซื้อเองเกินบัดคู่บาทพี่น้องเดี๋ยวไปคิดบัญชีกันที่เดียวเลย อ่ะครับพี่น้องผมกล่าวมาถึงบทสรุปสุดท้าย แล้วเนาะพี่น้องเนาะว่าจังไดเดี๋ยวให้น้องปอยปิดคลิปให้พี่น้องผมอ่ะน้องปอยฝากฝังช่องเฮาเนี่ย
ฝากติดตาม ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ นำเด้อจ้า ช่องอีสานบ้านข่อยเอง
พูดนะพี่น้องโพดโพบักโม่บักแตงคักบ่เอ้าเฮ็ดหยังสู้พี่สู้น้องสู้ลุงป้าน้าอาเฮากินล่ะ
ทำอะไรลูก
สิเฮ็ดหมูกระทะบ่น้องปอย
หมูกระทะจ้า
สิหมูกระทะเนาะครับเนาะน้องปอยน้องเปียวอ้าวพี่น้องผมแล้วก็มาผมมาพอกันที่พี่กันซ้ำนี้เนาะพี่น้องเนาะครับผมสวัสดีครับ
กุ้งกับแกยังนี่ สวัสดีครับ
เป็นยังไงพี่น้องร้านบ้ามีนี่ทุกคนบ่ธรรมดาเด้ครับเป็นผู้ชายนี่มันก็ มันสิเข้าขั้นเทพเด้พี่น้องนี่ เนาะครับเนาะเอ้าปฏิบัติบ้ามีบอกผมเนาะก็ทักทายกันได้ตามปกติเนาะพี่น้องเนาะโดนโดนลูกหลานมาทีหนึ่งพี่นะครับพี่น้องผมครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับพี่น้องผมพี่ภาพการให้บ่มีขอโทษขออภัยเลยครับเด้อไป